สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะสอนทุกคนนะครับหาเพชรใหม่นะครับที่ชื่อว่า Jewel นะครับผมอัญมณีตรงนี้นะครับทุกคนที่พี่มีอยู่ หกสิบแปด อันนะครับทุกคนนะแต่ว่าทุกคนจะงงว่าเฮ้ยแล้วทำไมพี่มึงมาอยู่โลกหนึ่งวะเออคืออย่างนี้นะทุกคนนะมันมีลำดับขั้นตอนของมันนะทุกคนนะอันดับแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะหาเนี่ยคือเราอยากจะ AFK เนี่ยเราต้องมีตัวละครให้พร้อมก่อนครับตัวละครที่เราต้องการก็คือตัวเอ่อเคนจูโร่ใช่ป่ะตัวละครตัวนี้นะทุกคนนะเนี่ยตัวละครตัวนี้นะที่อยู่ในช่องพี่ตัวแรกนะทุกคนนะก็คือมันจะชื่อว่า Flame Blister นะทุกคนนะตัวละครเนี่ยหายังไงนะทุกคนนะตัวละครนี้หายังไงนะทุกคนให้ไปที่ item นะครับนะแล้วก็ให้ดูว่าในกระเป๋าเราเนี่ยมี Demon Capsule หรือเปล่านะครับอย่างพี่เนี่ยก็มีอยู่เอ่อสิบสี่อันนะครับทุกคนนะก็เปิดอันนี้เปิดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้ตัวละครตัวนี้นะครับตัวละครตัวนี้มันจะเป็นระดับ Celestial นะครับแล้วก็ได้มาเนี่ยไม่ต้อง Evo นะครับนะก็เอาไปเก็บเวลแล้วก็ฟาร์มคิวก็เอามาเล่นได้เลยนะครับทุกคนประมาณนี้แล้วทีนี้ทุกคนก็จะถามอีกว่าไอ Demon Capsule น่ะมันหายังไงอะพี่คือโอเคนะทุกคนวิธีแรกนะครับก็คือไป AFK ตรงนี้นะนะ AFK ในเนี้ยได้เลยนะวันหนึ่งเนี่ยอาจจะได้ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ลูกนะก็คือวันหนึ่งหมายถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะทุกคนแล้วก็วิธีที่เร็วกว่านั้นเนี่ยก็คือไปซื้อเอาในกลุ่มนะครับนะเขาจะขายกันอยู่ที่ สอง ลูกเนี่ยหนึ่งบาท หรือว่า สาม ลูก หนึ่ง บาทก็แล้วแต่ร้านนะครับทุกคนไปหาซื้อกันได้ แล้วก็วิธีที่หาเองนะครับทุกคนนะก็กด teleport ไปที่ Infinity นะครับหาง่ายมากนะครับพี่แนะนำให้หาเองแล้วกันนะครับก็มาที่ In นะครับทุกคนนะแล้วก็ไปที่ด่านนี้นะครับนะ Infested City นะครับด่านนี้นะทุกคนนะแล้วก็เล่นเป็น Infinite ระดับ normal พอนะครับเนี่ยมันจะมีโอกาส drop อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับนะก็คือเล่น normal หรือ nightmare ก็เท่ากันนะครับพี่แนะนำว่าให้เล่น normal ก็พอนะครับคือเอาตัวละครที่เก่งที่สุดอะไปเล่นด่านเนี่ยไปให้ได้ wave ไกลๆที่สุดไว้ทุกคนคือโอกาส drop มันจะน่าจะคิดจากการฆ่าบอสนะครับคือเรา drop เนี่ยมันจะเข้ากระเป๋าเลยนะคือมันจะมันจะขึ้นมาที่หน้าจอว่าเราได้รับ Demon Capsule เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่น wave ไปให้ไกลๆที่สุดเนี่ยก็คือจะดีมากนะครับพี่แนะนำตัวละครที่เราคิดว่าเราเก่งที่สุดในกระเป๋าเราอ่ะก็เอาไปลงนะครับนะจะเป็น สองร้อย wave สามร้อย wave ก็ว่ากันไปนะครับทุกคนนะคือร้อย wave เนี่ยเผลอๆได้ประมาณสิบลูกแล้วนะร้อย wave อะเผลอๆแล้วแต่ดวงนะคือพี่เล่นประมาณร้อย wave รู้สึกพี่จะได้ประมาณสิบ สิบแคปซูลแล้วนะทุกคนประมาณนี้เนาะโอเค จากนั้นนะครับ buff หรือว่าเอ่อ trade ที่พี่แนะนำนะครับก็จะเป็นตัว Overlord นะครับนะ Overlord เนี่ยก็โอเคแล้วใช้งาน AFK ได้นะครับหรือว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ต้องเป็น Avatar นะครับนะ Avatar จะดีมากนะครับแล้วก็เป็น buff กิจจะโคตรดีนะครับทุกคนนะถ้าเกิดว่าใครที่เป็น Overlord นะครับทำตามพี่ได้เลยนะทุกคนนะประมาณนี้ก็คือเดี๋ยวเราตัดไปเจอกันที่โลกสองนะทุกคนนะโอเคครับทุกคนสำหรับคนที่เป็น buff Overlord นะครับพี่แนะนำว่าให้มาทำ orb ตัวนี้ด้วยนะครับนะให้มาตี orb ตัวนี้บวกห้านะครับทุกคนเนี่ย orb ตัวนี้นะครับนะก็คือถ้าเกิดว่าเราตีบวกห้าเนี่ยจะได้ damage เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Overlord นะครับแต่ถ้าเป็นอวตารเนี่ยไม่ต้องทำ orb ก็น่าจะเล่นได้นะ Overlord เนี่ยมันมีโอกาสแพ้นะครับถ้าเกิดว่าเราปิดมอนในช่วงแรกไม่ทันนะครับนะทุกคนนะประมาณนี้นะครับเออพี่ลืมให้ดู skill tree นะต้นไม้นะต้นไม้เนี่ยรู้สึกว่าพี่จะเล่นเป็นแบบนี้นะทุกคนนะเนี่ยต้นไม้พี่เล่นแบบนี้นะอ่ะเผื่อใครจะเล่นตามแล้วกันนะทุกคนนะต้นไม้พี่เล่นประมาณนี้นะครับเนาะ โอเคไหมครับทุกคนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ stat ของพี่เป็นประมาณนี้เนาะเป็น S ลบแล้วก็ A บวกแล้วก็ Triple S นะครับนะแล้วพี่ก็ใส่ off เรียบร้อยนะครับทุกคนนะ โอเคไปทีนี้นะทุกคนนะ ให้ไปที่ Google ก่อนครับ ไปโหลดโปรแกรมนะครับที่เราจะใช้ทำการ AFK นะครับทุกคนนะ ก็ให้ทุกคนนะครับไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า tinytask นะครับทุกคนนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ทุกคนนะกดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เลือกเวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นะ อันนี้กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะ ดูที่เมาส์พี่นะครับ กดดาวน์โหลดไปมันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะทุกคน แล้วก็มันเป็นไฟล์ .exe เนี่ยมันคือสามารถรันได้เลยนะครับ กดตรงนี้เปิดใช้งานได้เลยนะครับนะทุกคน มันก็จะได้เป็นแบบนี้มานะครับนะทุกคน คือวิธี AFK ตอนเนี้ยก็คือไม่สามารถทำ auto click ในมือถือได้นะ พี่ขอพูดก่อนนะครับ คือ auto click เนี่ยมันถ้าเกิดว่าใครทำ auto click ได้ก็แชร์เพื่อนๆได้ละกัน แต่ว่าพี่ยังทำ auto click ไม่ได้นะทุกคนนะ วิธีนี้เนี่ยก็คือได้แค่คนที่เล่นในคอมนะ ก็คือต้องเปิดคอมทิ้งไว้นะ พูดง่ายๆนะครับทุกคน โอเคไหมประมาณนี้นะ โอเค ทีนี้นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปด่านที่เราจะ AFK กันดีกว่านะครับ ก็ไปที่ story นะครับทุกคนนะ story โลกสองแล้วนะเว้ยทุกคนนะ อ่ะ ก็ด่านแรกที่เราจะ AFK นะครับ ไปที่ Hogtown นะครับ แล้วก็ไปที่ด่าน Act หกนะ แล้วก็ต้องเป็นระดับสุดท้ายนะครับ มันถึงจะได้จิวนะทุกคนนะ เนี่ยตัวนี้นะครับ ไม่งั้นไม่งั้นมันไม่ได้นะ Nightmare ไม่ได้เห็นป่ะทุกคน ต้องเป็นระดับ Purgatory นะทุกคนนะ ถึงจะได้จิวนะครับ ตรงนี้นะ ยิ่งด่านที่สูงขึ้นนะครับ เราก็จะได้เยอะกว่าเดิมนะครับนะ ใครที่ AFK สองด่านนี้ได้นะครับ บอกพี่ด้วยนะครับ ว่าใช้ตัวอะไรนะครับ ทุกคน แล้วก็ใช้เป็น buff อะไรนะครับ ทุกคน เพราะว่าพี่ยัง AFK สองด่านนี้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้พี่ AFK ด่านนี้ได้นะครับ อ่ะ มันออกมาแล้ว อ่ะโอเค เดี๋ยวเข้าไปที่ด่านนี้กันนะครับ ทุกคนนะ ก็อันนี้นะ ได้ห้าถึงสิบห้านะครับ โอกาส drop นะ ไปกันเลยทุกคน โอเคครับทุกคนเมื่อเข้ามาแล้วนะครับนะเกมแรกเนี่ยเราจะเล่นเองก่อนนะครับ เกมแรกนะ เราจะเล่นเองนะ พี่ขอเสริมนิดนึงนะ การ zoom in zoom out เนี่ยนะครับแบบนี้นะครับ ให้กดตัว O นะ ถ้ากดตัว O จะเป็นการ zoom out นะครับที่คีย์บอร์ด ถ้ากดตัว I จะเป็นการ zoom in นะครับทุกคนนะ ประมาณนี้ทุกคนจำไว้นะ อ่าพี่กดตัว O นะที่คีย์บอร์ดมันก็จะ zoom out มาแบบนี้นะครับทุกคน เกมเนี้ยพี่จะเล่นเองก่อนนะครับนะ เกมแรกเนี่ยพี่จะเล่นเองก่อน พี่จะวางประมาณตรงนี้นะครับทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวโอเคทุกคน เดี๋ยวตัดไปตอน wave สุดท้าย wave สิบห้าเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวตัดไป wave สิบห้าเลยนะ จะได้ไม่นานเกินไปนะ เกมแรกเล่นมือไปก่อนนะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ wave สิบสี่ แล้วนะครับ ทุกคนพี่เสริมนิดนึงนะครับทุกคน ก็คือด่านเนี้ยมันเป็นธาตุพืชนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาธาตุไฟมาเล่นเนี่ย ก็จะทำให้เราตี damage แบบเพิ่มขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้เลยนะครับคือถ้าเป็นธาตุเดียวกันก็ตีเข้านะ ใครมีธาตุพืชเอามาตีได้อยู่นะ แต่ว่าแนะนำเป็นธาตุไฟแล้วกันนะ meta ก็คงต้องเป็นตัวเคนจูโร่ตัวนี้นะครับทุกคนนะ โอเค พอ wave สิบห้า จะจบนะครับ ทุกคนก็เปิด tinytask ขึ้นมานะครับทุกคนนะ เปิดโปรแกรม tinytask ขึ้นมาแบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็ setting เนี่ยเป็นคูณหนึ่งนะทุกคนนะ เป็นคูณหนึ่งนะ แล้วก็เอ่อ continue playback นะครับ ติ๊กถูกไว้นะครับทุกคน แล้วก็ไอตัวปุ่ม record เนี่ยพี่จะใช้เป็น เอฟ แปด นะครับนะ เป็น เอฟ แปด จริงๆเนี่ยพี่ไม่ค่อยได้กดหรอกนะ เอฟ แปด เอาไว้กดหยุดนะครับทุกคนนะ เอฟ แปด เนี่ย อ่ะไอ playback พี่ก็ตั้งประมาณนี้ playback คือการกดเล่นนะ อันนี้คือ record นะครับ แล้วก็ที่อย่าลืมเนี่ยคือ ไอ้ continue playback เนี่ยเราต้องมาติ๊กทุกครั้งตอนที่เราเปิดโปรแกรมนะครับทุกคนประมาณนี้นะเวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นะครับทุกคน จากนั้นนะครับกด record ได้เลยนะทุกคนนะกด record ไปเลยปุ๊บนะครับนะแล้วก็กดคลิกตรงนี้นะเนี่ยคลิกประมาณตรงนี้นะครับทุกคนนะอ่าโอเคประมาณนี้นะครับรอมันวาร์ปเข้าไปนะทุกคนนะทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้เราใช้เวลาเล่นอยู่ที่สามนาทีสามสิบนะครับพี่ก็ตีเป็นสี่นาทีแล้วกันเนาะเกมนึงเนี่ยพี่จะตีคร่าวๆไปสี่นาทีนะครับเดี๋ยวจะมาคำนวณว่าวันหนึ่งจะได้เท่าไหร่โอเคทุกคนพอเข้ามาที่เกมแล้วนะครับทุกคนนะอย่าเดินนะครับอย่าเดินนะอยู่เฉยๆเลยนะทุกคนนะแล้วก็คลิกที่จอหนึ่งทีนะหนึ่งทีสองทีก็คลิกไปแล้วก็กดตัว O นะทุกคนนะกดตัว O ที่คีย์บอร์ดมันจะเป็นการซูมเอาแบบนี้นะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้นะครับนะโอเคจากนั้นนะครับเดี๋ยวรอเงินเด้งนะครับเราก็จะวางตัวนี้นะครับเอ่อตัวนี้มันชื่อเคนจูโร่ใช่ไหมเนี่ยพี่จำไม่ได้อีกละ <laughs> เคนจูโร่หรือเคียวจูโร่วะพี่จำไม่ได้ละอ่ะโอเคนะครับวางตรงนี้อ่าเงินเด้งแล้วก็วางตรงนี้นะครับจากนั้นก็อัปเกรดปกตินะทุกคนนะพยายามอย่าเดินแล้วกันนะพยายามอย่าเดินนะครับช่วงเนี้ยช่วงเอ่อสองขั้นสามขั้นแรกเนี่ยแนะนำให้คลิกอัพรัวๆแบบนี้เลยนะเออเพราะว่ามันจะทำให้มอนไม่หลุดนะครับทุกคนเนี่ยประมาณ สองสาม ขั้นแรกเนี่ยต้องอัพรัวๆหน่อยนะคลิกอัปเกรดรัวๆไปเลยประมาณแบบที่พี่ทำแบบนี้เลยนะทุกคนนะอ่ะโอเคตอนนี้อัพได้สองขั้นแล้วถ้าอัพขั้น สี่พัน ได้เนี่ยก็จะแบบค่อนข้างชิลแล้วนะทุกคนนะจริงๆขั้นนี้ก็ไม่ค่อยหลุดแล้วแหละแต่ว่าขั้น สี่พัน จะจะดีกว่านะอัพประมาณขั้น สี่พัน จะดีกว่าอ่าโอเคทุกคนนี่ก็ค่อนข้างชิลแล้วทีนี้ก็ไม่ต้องกดอัพย้ำๆแล้วนะทุกคนนะก็ฟาร์มเงินแล้วก็อัพตามขั้นได้เลยนะครับทุกคนนะพี่ให้ดู damage ตอนนี้นะ สี่แสนหนึ่ง นะก็คือ damage buff Overlord นะครับทุกคนนะจริงๆเนี่ยถ้าเป็นอวตารเนี่ยไม่ต้องใส่ buff บวก สิบเปอร์เซ็นต์ damage มาก็ได้นะครับทุกคนนะอ่ะตัวนี้ได้แล้วอ่ะอัพขั้นไปอัพขั้นไปโอเคเรียบร้อยนะครับทุกคนนะขั้นที่สี่นะครับทุกคนหนึ่งเกมอยู่ที่สามนาทีสามสิบนะครับกรณีคูณสามนะครับนะย้ำด้วยนะครับเผื่อใครที่ไม่มีคูณสามก็ใครที่ไม่มีคูณสามอาจจะอยู่ประมาณห้านาทีหรือเปล่าครับพี่ไม่แน่ใจนะครับทุกคนโอเคนะแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะคำนวณละวิธีที่แบบเล่นแบบที่พี่ใช้แล้วกันนะก็คือคำนวณแบบว่าคูณสามเนี่ยเล่นหนึ่งวันได้เท่าไหร่หนึ่งชั่วโมงได้เท่าไหร่นะครับทุกคนประมาณนี้เนาะเดี๋ยวรอเล่นจบเกมก่อนนะครับนะอันนี้คือเรายังอัดอยู่นะครับอันนี้คือพี่ยังอัดอยู่นะเออยังอัดอยู่นะครับนะทุกคนอ่ะดูกันไปแบบเร็วๆแล้วกันนะครับช่วงนี้นะครับอันนี้คือยังอัดอยู่นะโปรแกรม tinytask เนี่ยเดี๋ยวพอมันเอ่อจบจบแล้วเนี่ยเราก็ค่อยเปิดมาแล้วกดหยุดแล้วก็เซฟนะครับทุกคนนะโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ wave สิบห้าแล้วนะครับอัพมาถึงประมาณอัปเกรดเจ็ดนะครับอัพไม่ได้เต็มนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวรอฆ่าบอสจบนะครับแล้วก็ค่อยกดหยุดที่ tinytask นะครับทุกคนนะอ่ะรอบอสตายนะครับแล้วก็เด้งหน้า replay ใช่ป่ะเดี๋ยวมันจะเด้งหน้า replay ขึ้นมาใช่ไหมทุกคน อ่าได้มาแปด jewel นะครับทุกคนนะก็กด Tiny Task ขึ้นมานะครับนะแล้วก็กดตัวนี้นะปุ๊บสีแดงอีกทีนึงแล้วก็ save เลยนะครับทุกคนนะ save เนี่ย save เป็นอะไรก็ได้นะครับนะอาจจะเป็น act หกก็ได้นะ act หกนะครับพี่เคย save ไปแล้วพี่ขอเป็น act หก new แล้วกันนะครับทุกคนประมาณนี้ไอไฟล์พวกนี้คือไฟล์ที่พี่เคยทำไว้นะทุกคนนะก็กด save ไปแบบนี้นะครับทุกคนนะถ้าเกิดว่าเราปิดคอมไปแล้วจะมาเปิดใหม่แล้วก็แค่ Open ใช่ปะ Open แล้วก็เอ่อกด Act หก new เมื่อกี้นะครับไหนว่า Act หก new มานะครับมันก็จะใช้งานได้นะทุกคนนะแต่ว่าแนะนำว่าให้เล่นเกมแรกให้เราเล่นเองไปก่อนนะครับพอมันขึ้นคำว่า retry เมื่อไหร่นะครับทุกคนนะก็ค่อยเปิดไฟล์ Tiny Task แล้วก็ใช้งานนะครับทุกคนนะประมาณนี้นะครับทุกคนอ่ะตอนนี้จะเห็นว่าใช้เวลาเล่นอยู่ที่สามนาทียี่สิบหกวินะครับทุกคนพี่จะตีไปสี่นาทีแล้วกันนะครับนะพี่คำนวณไว้ให้แล้วนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนนะสมมติว่าหนึ่งเกมเนี่ยใช้เวลาเล่นสี่นาทีใช่ป่ะกรณีคูณสามนะครับก็จะได้อยู่ที่ห้าถึงสิบห้า gem นะครับพี่ขอเรียกว่า gem แล้วกัน gem หรือ jewel นะครับทุกคนนะประมาณนี้ครับพี่จะตีไปกลมๆว่าเกมหนึ่งเนี่ยพี่จะได้ประมาณเจ็ด jewel นะครับนะเจ็ด jewel นะอันนี้ถ้าเราไม่กดแม่งออกเกมด้วยทุกคนนะเจ็ด jewel นะครับจากนั้นเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะเล่นได้สิบห้าเกมนะครับสิบห้ามาจากไหนนะทุกคนนะสิบห้าก็เอาเอ่อหกสิบนาทีเนาะหกสิบนาทีหารสี่เนี่ยก็จะได้สิบห้านะครับทุกคนนะจากนั้นก็เอาสิบห้าเนี่ยคูณเจ็ดนะครับก็คือหนึ่งเกมได้เจ็ดใช่ปะก็หนึ่งชั่วโมงเราก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อยห้า jewel หรือว่าหนึ่งร้อยห้า gem นะครับทุกคนนะถ้าเกิดว่าหนึ่งวันเราก็จะจะได้ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับทุกคนนะโอเคไหมประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันอาจจะได้เยอะกว่านี้หรือน้อยกว่านี้นะครับถ้าเกิดว่าเราได้ห้าบ่อยๆมันก็จะได้น้อยแต่ถ้าเกิดว่าเราได้สิบอ่ะถ้าเกิดว่าเราได้ตาละสิบมันก็จะได้เยอะกว่า สองพันห้าร้อย นะครับนะทุกคนมันจะอยู่ราวๆ สองพัน ถึง สามพัน ต่อวันก็ว่าได้นะครับทุกคนนะประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคทีนี้นะครับพี่หลุดเกมมาใช่ไหมทุกคนอ่ะมันหลุดถ้าเกิดว่าเราไม่กด replay มันก็จะหลุดเกมใช่ปะจากนั้นนะครับทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเรากลับไปที่ story เหมือนเดิมนะเดี๋ยวพี่ใช้งานให้ดูนะครับว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะครับทุกคนนะอ่ะไปที่ด่านนี้นะครับทุกคนแล้วก็ปุ๊บอย่างนี้นะครับนะแล้วก็เล่นไปเลยนะครับนะอ่าโอเคครับทุกคนเมื่อเข้ามาแล้วนะครับเหมือนเดิมนะครับอย่างที่พี่บอกนะสมมุติเราปิดคอมไปแล้วแล้วเรามาเปิดจะ AFK ใหม่เนี่ยเกมแรกเนี่ยให้เราเล่นเองนะครับจะเดินหรือจะอะไรก็ได้นะครับให้เราแต่ว่าให้เราเล่นเองก่อนนะครับทุกคนนะอ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวพี่ขอเล่นเองแล้วเดี๋ยวตัดไปที่ wave สิบห้าเลยนะครับทุกคนนะ โอเคครับทุกคนก็ถึง wave สิบห้าแล้วนะครับทุกคนก็เปิด Tiny Task ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมมาติ๊ก continue playback แล้วก็ speed เนี่ยอยู่คูณหนึ่งมันจะอยู่ตลอดแหละแต่ว่าไอ้ continue playback เนี่ยต้องมาติ๊กตลอดทุกครั้งที่ปิดเปิดโปรแกรมนะครับทุกคนจากนั้นนะครับให้เรากด open นะครับแล้วก็ไปไฟล์ที่เราทำไว้นะก็คือ act หก new ใช่ไหมครับทุกคนนะแล้วก็กดสีเขียวตรงนี้นะครับกดคำว่า play นะทุกคนนะไปเลยนะเห็นปะมันก็จะทำงานได้แล้วนะเห็นปะตอนนี้พี่ได้เก้าจิวนะทุกคนนะ ถ้าเกิดว่าเมาส์มันเออๆนะสมมุติว่ามันแบบพูดได้ว่ามันมันไม่ได้ทำงานตามที่เราเซฟไว้หรือว่ามันไม่ทำงานตามที่เราบันทึกค่าไว้นะโปรแกรม Tiny Task อ่ะให้เรากด Open เสมอนะทุกคนนะกดคำว่า Open แล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่เราเซฟไว้เสมอน่ะมันจะทำงานแบบไม่ค่อยผิดพลาดเว้ยทุกคนอ่ะเดี๋ยวดูนะครับมันต้อง zoom out นะครับนะมันต้อง zoom out ให้พี่นะเห็นปะอ่าโอเคทุกคนอันนี้มัน zoom out ให้พี่แล้วนะอันนี้มันกำลังทำงานอันนี้คือ ตอนนี้คือเราคุมเมาส์ไม่ได้แล้วนะทุกคนนะคือเราก็ต้องเปิดคือมันจะมีข้อเสียตรงนี้แหละคือเราต้องปล่อยคอมทิ้งเลยอะเล่นอะไรก็ไม่ได้นะทุกคนนะมันเหมาะสำหรับเปิดตอนเรานอนอะสมมุติเราจะนอนคืนนี้ใช่ป่ะพี่จะนอนตอนคืนพี่ก็จะเปิดทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ มันไม่เหมาะกับเวลาที่เรากำลังเล่นคอมอยู่เนี่ยเนี่ยอันนี้คือมันเล่นเองแล้วนะครับพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ประมาณเนี้ยทุกคนเนี่ย เดี๋ยวให้ดูกันไปแบบเรียวๆเลยนะครับทุกคนนะอ่ะ เดี๋ยวพี่อาจจะขอเร่งความเร็วคลิปหน่อยนะครับอาจจะใช้ speed คูณห้านะทุกคนนะมันจะได้แบบไม่นานเกินไปนะทุกคนนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึง wave ประมาณสิบสี่แล้วนะครับทุกคนนะถ้าเกิดว่าเราอยากหยุดการทำงานของโปรแกรมนะครับอันนี้ถือว่าสำเร็จแล้วนะถ้าเกิดว่าเราอยากหยุดใช่ป่ะเราก็แค่กด เอฟ แปด นะครับทุกคนกด เอฟ แปด หนึ่งทีนะครับทุกคนแล้วก็เปิดหน้านี่ขึ้นมานะครับมันหยุดทำงานแล้วนะตอนนี้ อ่านี่นะครับมันหยุดทำงานแล้วนะทุกคนนะแต่ถ้าเกิดว่าเรากด เอฟ แปด ไปแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะใช้ใหม่นะครับพี่แนะนำว่าให้กด Open อีกรอบหนึ่งนะครับนะทุกคนกด Open อีกรอบหนึ่งแล้วก็เป็นไฟล์ แอค หก นิ้วเนี่ยให้เปิดใหม่นะครับแบบนี้นะครับทุกคนนะเนี่ยพอมันขึ้นหน้า retry นะครับทุกคนจริงๆเนี่ยคือพี่ถ้าพี่ไม่กด เอฟ แปด เมื่อกี้มันก็จะเล่นต่อไปเลยนะทุกคนนะอันนี้พี่กด เอฟ แปด มาใช่ป่ะแล้วพี่ก็จะกดตัวนี้อีกทีนึงปุ๊บอ่ามันก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะรอบนี้พี่ได้สิบใช่ป่ะอ่ามันบางทีมันก็ได้สิบนะทุกคนนะบางทีอย่างที่พี่บอกนะพี่คิดที่คำนวณที่เจ็ดเนี่ยคือค่าเฉลี่ยนะทุกคนนะเฉลี่ยไว้ที่กลางๆแล้วกันนะเพราะว่าสูงสุดมันคือสิบห้าใช่ป่ะล่ะทุกคนเออโอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวมาดูกันว่าการทำงานของที่เราบันทึกไว้เนี่ยจะยังปกติอยู่หรือเปล่านะครับทุกคนนะพี่ย้ำนะครับทุกคนถ้าเกิดว่ามันคลิกเออเออหรือว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยให้ทุกคนกด Open File นะครับที่เราได้ทำการบันทึกไว้ตอนแรกนะครับเปิดใช้งานไฟล์นั้นได้เลยนะทุกคนโอเคไหมประมาณนี้นะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะยังวางให้เราอยู่หรือเปล่านะครับทุกคนนะนี่ค่าวางมาแล้วได้โอเคไหมได้ไหมอัพตัวได้ไหมอ่าโอเคได้นะครับทุกคนนะประมาณนี้เว้ยทุกคนก็คือสมมติว่าถ้าเกิดตาไหนที่มันเอ๋อไปแล้วมันไม่ทำการวางตัวเนี่ยเราก็เหมือนก็ต้องยืนรอโง่ๆประมาณสามนาทีครึ่งอะนะทุกคนนะเพื่อให้มันรีตัว auto click ใหม่นะครับนะแล้วมันก็จะ loop ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะมันก็จะกด retry ไปเรื่อยๆนะครับนะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่อย่างเกมนี้นะครับก็คือ มันเล่นของมันเองแล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับนะมีข้อเสียนิดนึงนะครับก็คือมันแย่งเมาส์นะครับก็คือเหมาะกับการเปิดตอนนอนอ่ะเออหรือว่าตอนที่เราเออไม่อยู่บ้านอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้เปิดคอมทิ้งไว้เท่าไหร่นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าไม่มีคนอยู่บ้านเลยนะครับแบบว่าถ้าเกิดมีพ่อแม่อยู่อะไรเงี้ยก็ก็เปิดทิ้งไว้ก็ไม่มีประเด็นนะนั้นก็เปิดไปเถอะนะครับทุกคนนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครอยู่บ้านจริงๆเนี่ยพี่ก็ไม่ค่อยอยากแนะนำให้เปิดคอมเท่าไหร่นะเดี๋ยวกลัวจะมีพวกปัญหาระบบไฟอะไรไฟมงไฟไหม้ขึ้นมานะทุกคนซวยนะครับทุกคนนะ โอเคสำหรับคลิป AFK ก็คงประมาณนี้นะทุกคนนะถ้าเกิดว่าใครติดขัดตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ละกันนะครับเดี๋ยวพี่จะเข้าไปตอบคอมเมนต์ให้นะครับทุกคนนะแล้วส่วนใครที่สามารถ AFK Story สอง สาม ได้ใช้ตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้เลยนะครับทุกคนนะยังไงคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ